Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give a fuck.
ครับคุณอู๋ฮะ
ครับ
คือสมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากได้การตกแต่งแนวแนวอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ซื้อรถนาวาร่ามาอยากได้ร้อยยี่สิบสี่งบประมาณที่ต้องเตรียมไว้หลังจากที่เราดาวน์รถไปแล้ว
ครับ ก็ ล้อสัก แสนหนึ่งยางสัก
ประมาณแสนหนึ่ง
ยางสี่ห้าหมื่นเตรียมงบไว้สักแสนห้า
อย่างน้อยเตรียมงบประมาณแสนแสนห้าหมื่นก็คือน่าจะได้รถเป็นเป็นแนวอย่างนี้
แสนห้า ใช่ถูกกว่าถูกกว่าช่วงที่ผม
นะฮะ
ใส่ตอนช่วงนู้นช่วงนู้นนี่สองแสนต้องมีสองแสนแปด
อ่า ครับคือ คือมันอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมราคาเนี่ยอะไรก็แล้วแต่สินค้าที่ออกออกมาใหม่เนี่ยช่วงแรกเนี่ย
ครับ
มักจะแพงเสมอก็เหมือนคอมพิวเตอร์นะฮะ
ครับ
ออกมา พี ซี หกหมื่น
ครับ
ขายไปสักสามเดือนก็จะเหลือห้าหมื่นสี่หมื่น
ครับ
ล้อแม็กก็เช่นกันแต่ล้อแม็กกับเครื่องใช้ไฟฟ้าจะราคาจะตกเนี่ยต่างกัน
ครับ
จะช้ากว่าแต่ก็มีราคาก็ลงมาเหมือนกัน
ครับ ครับ
คือในช่วงนี้ราคาอาจจะถูกลงเหลือประมาณสักชุดหนึ่งประมาณแสนห้าหรือแสนหกหมื่น
ครับ
นะครับอยู่ที่ว่าเราเลือก
ใช่
สีเลือกลาย
ใช่
นะฮะ
ใช่
หรือสีเหลืองนี่มันจะแพงกว่าคนอื่นหรือว่าจะถูกกว่าถูกกว่าคนอื่นเขา
ก็
มันมีสองอย่างนะ
ก็พอกันนะ
มันมี limited แปลกไม่มีใครซื้อแล้วมันจะถูก
อืม
<laughs> มัน
น่าจะเป็นอย่างแรกนะ
ไม่ใช่อย่างแรกนะ
ขอให้เป็นอย่างแรก
ขอให้เป็นอย่างแรกให้เป็นประเภทแบบอ่า edition
ใช่
คือเราแปลกแล้วมีราคากับแปลกไม่มีราคามีสองอย่างนะฮะ
ใช่
ฮะ
ใช่ แต่จะให้ดีถ้าตั้งใจจะแต่งรถแนวนี้ให้เข้ามาคุย
ครับ ครับ
กับคุณเอ๋ก่อนดีกว่าเพราะว่าจะได้ปรึกษากันว่าจะใช้ลายไหนออฟเซ็ตแค่ไหนอะไรยังไง
ครับ คือคือคือลักษณะเนี่ยมันมันมันมีหลายแบบนะฮะก็ก็ลองเข้ามาคุยแล้วมาดูแบบกัน
ครับ
นะครับ
ครับ
ผมว่าเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันถึงรถคันต่อไปเลยเดี๋ยวผมคุณหนูจะแนะนำคันต่อไปซึ่งเป็นรถผมคิดว่าคุณผู้ชมก็ต้องไม่เคยเจอแน่นอนเพราะว่าในเมืองไทยคิดว่าคงจะมีน้อย
อ่ะ ครับ
ผมว่าเต็มที่ก็สองคันอะ
ใช่สองคันไม่น่าเกิน
หรืออาจจะ อาจจะไม่น่าเกินสองคันหรือคันเดียวอะนะครับ
ใช่
เจอคันนี้เลยครับเป็น Ford Ford Continental Lincoln Mark ทรี นะฮะ
นะ
คันนี้เป็นเป็นเป็นรถผมไม่แน่ใจเป็นรถประมาณปี
ปีหกแปดหรือปีหกเก้าครับ
เป็นรถประมาณหกแปด
มาร์คซี
หกเก้านะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าคุณอู๋เขาก็มีความรู้เรื่องรถอเมริกันในตระกูลพวกลินคอล์นอยู่พอสมควรนะฮะ
ใช่ ครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยแนะนำไหมว่า ลินคอล์นเนี่ยมันมีกี่รุ่น
ครับ
สไตล์การตกแต่งจะเป็นแนวไหนแหล่งที่มา
ครับ
นะครับแหล่งที่มาคือจะมาตามพวก น้ำที่ขึงตามกระถางหรือถ้ากะลามะพร้าวที่เราไม่พลิกลง
ไม่ใช่นั่นมันยุงละ
อ๋อเรื่องยุงลายนะฮะ
ใช่
ไม่ใช่เราเราพูดถึงเรื่องรถนะครับ
ใช่
นะฮะแหล่งที่มาจะเป็นประเทศมากกว่านะครับไม่อ๋อฮะ
ใช่อเมริกาครับผม รุ่นนี้นี่จะเป็นรุ่น
ครับ
ประมาณปีหกแปดหกเก้า
ครับ
เมืองไทยหรือว่าทั่วๆไปเขาเล่นอยู่ก็จะเขาจะเล่นประมาณปีหกหนึ่งหกสองมา
ครับ
แต่ อ่าแล้วก็จะมีสองประตูกับสี่ประตู
ครับ
คันนี้สองประตู
ครับ คันนี้เป็นรถสองประตู
ครับ
เป็นรถที่นิยมมากกว่า
ไอ มันแล้วแต่คนชอบนะสี่สี่ประตูนี่จะเปิดแบบตู้กับข้าวเขาเรียกกันว่าเปิดตู้
ฮะ ตู้กับข้าวขอขอโทษนะครับผมไม่รู้จักตู้กับข้าวที่ที่บ้านไม่มี ผมมีแต่ตู้เย็นรุ่นใหม่ๆ
อ่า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 เปิดตู้เย็นอ่ะอ่า
สองประตูเนี้ย อ๋อแบบแบบตู้เย็นรุ่นแบบ
อ่า ใช่
ตู้เย็นรุ่นใหม่ๆดีๆแบบ
ใช่ใช่
มีตังค์ซื้ออะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่
ตู้กับข้าวไม่มีเลย
มันมีสี่ประตูกับสองประตูแล้วแต่คนชอบ
นะ ครับ ฮะ คือลักษณะการเล่นเนี่ยถ้าเป็นสี่ประตูก็จะเป็นรุ่นรุ่นที่คุณอู๋ว่า
อ่า
คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพผมว่าเดี๋ยวเราต้องหาหาภาพ insert ให้ให้ดู
หาภาพมาใส่
เป็นถ้าเกิดเราจะ search ดูเนี่ยเราสมควรที่จะ พิมพ์ว่าอะไรฮะ
ลิงคอล์นคอนติเนนตัล นะ
ฮะ
ปีดูตั้งแต่ปีหกหนึ่งถึงปีหกเจ็ด
ฮะ ฮะ
หกหกหกเจ็ดเนี่ย
คือถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ที่สนใจรถประเภทนี้เนี่ยผมว่าเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตได้
ลิงคอล์นคอน
search คำว่า Lincoln Continental
ใช่
นะฮะก็จะออกมาออกมาทั้งหมดว่า
ใช่
มีรุ่นอะไรบ้างมีกี่ประตูบ้างแล้วก็ค่อยๆศึกษามันไป
ตั้งแต่ปีหกหนึ่งถึงปีหกเก้าเนี่ยหกแปดหกเก้าเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
body มันจะคล้ายกันคล้ายกันมากจะเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆเปลี่ยนช่วงไฟหน้าเปลี่ยนช่วงมุมเปลี่ยนช่วงไฟเลี้ยว
ครับ ฮะ ครับ ครับ
ถ้าปีประมาณปีหกเก้าปีเจ็ดศูนย์จะเปลี่ยนซุ้มไปนิดๆหน่อยๆซุ้มเหลี่ยมไอ้นี่ยังซุ้มโค้งอยู่
ครับ เป็นซุ้มเหลี่ยม ถูกไหมฮะ ครับ
แต่ผมว่าเขาคิดกันเขาจะคิดซุ้มโค้งนะ
ครับ
ซุ้มเหลี่ยมจะเริ่มไม่ค่อยนิยมแล้ว
ครับ แล้วก็ที่ อย่างคันนี้นะฮะคุณดูผม ลักษณะการใส่ล้อขอบยี่สิบนิ้ว
ครับ
มองแล้วผมว่า โอเคไหม
ไม่โอเคครับ
น่าจะเป็นขอบเท่าไหร่ดี
ยี่สิบสอง
มันเล็กไปนะ
<laughs> มันเล็กไป
ผมก็ว่ามันเล็กไป
แต่ก็สวยแล้วครับสวยแล้วครับสวยแล้วครับ
นะฮะ ก็คือ คือความจริงเนี่ยมันเราเรามีล้อที่เราเตรียมไว้สำหรับรถคันนี้แล้วขอบยี่สิบสองนิ้ว
ใช่ใช่
นะฮะ แต่พอดีช่วงนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือเราขายไม่ดี
อ่า
เราก็เลยมันยังไม่ได้สั่งยางมานะฮะก็เลยใส่เป็นขอบยี่สิบไปก่อน
เมื่อไหร่คันนี้ใส่ยี่สิบสองแล้ว โคตรสวย
อ่า เรามาถ่ายดูมาถ่ายดูอีกครั้ง
ครับ
นะครับแล้วก็ผมจะพาคุณผู้ชมเดินดูภายในรถดีกว่าดูนะฮะเดี๋ยวเราจะดู
เฮ้ยหลังคามันเป็นหนังนี่ช่วงคันนี้
คันนี้หลังคาเป็นหนังก็คือลินคอล์นปีหกแปดหรือหกเก้าเนี่ยหลังคาจะหุ้มหนังแต่ถ้าเกินขึ้นมาเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเนี่ยอาจจะเป็นหลังจะเป็นหลังคาเหล็กแล้วฮะจะไม่มีหนังนะฮะจะเป็นหลังคาเหล็กอันนี้หลังคาเคลือบหนังไว้โดยเฉพาะ นะครับ แล้วก็มันยังมี ในด้านในด้านท้าย
นี่ช่วงท้ายนี่
นะครับ
ถ้าเป็นตัวนี้ Mark ทรีเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ Mark ทรี Mark โฟร์ไปเนี่ยก็จะมี
ครับ
ที่ใส่
คล้ายๆเหมือนกับซุ้มยางอะไร
ล้ออะไร คล้ายๆซุ้มคล้ายๆซุ้มยางอะไหล่
นะครับ หรือว่าบางคนก็เรียกว่าท้ายนาฬิกา
อ่า
นะครับเรียกว่าล้อเอ่อบางคนหลังหรือไม่ใช่บางคนหลังฝากระโปรงหลังที่ไว้ยางอะไรหรือว่าเป็น อ่าเหมือนกับเขาเรียกอะไรนาฬิกา
อ่า
นะครับ
ถ้ารุ่นก่อนหน้านี้จะไม่มีนะ
รุ่นก่อนตอนนี้ก็คือจะเป็นจะเป็นจะเป็นเรียบถูกไหมครับ
ใช่
นะฮะ
ใช่ ดูหลังคามันแบนนะรุ่นเนี้ยกว้าง
คือ ครับครับ
กว้างแบน
ฮะครับ
ยาว ถือว่าเป็นเป็นรถอเมริกันไซส์ใหญ่
ฮะ
ไซส์ ไซส์ใหญ่เลยอ่ะสองสองประตู
แล้วก็ผมว่าการตกแต่งในนี้คือบางครั้งเราจะเรียกว่าแนวแนวยังไงแนวเป็นแนวอ่า lowrider
อ่าประมาณนั้น
หรือเป็นออกเป็นแนวเป็นแนวแก๊งสเตอร์
ใช่
นะฮะมันจะ ออกเป็นลักษณะรูปแบบเดียวกัน
หวังว่าอ่า คุณผู้ชมคงจะรู้จักอิมพาล่าใช่ไหมฮะ พวกตระกูลอิมพาล่านี่เป็นรถอเมริกันไซส์กลางแต่ตัวนี้คือ
ฮะ Ford Impala
อ่าตัวนี้คือไซส์ใหญ่
Ford Impala เนี่ยผมจะนำเสนอคุณผู้ชมว่า คุณผู้ชมไม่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 เคยนึกนึกภาพไม่ออกนึกภาพเวลานางงามประกวดนางงามจักรวาลมาหรือว่านางงามนางงามนางสาวไทยอ่ะ
อ่า อ่า
เวลาวิ่งโชว์ในกรุงเทพหรือว่าลงหนังสือพิมพ์เป็นรถเปิดทุนรถอเมริกันรุ่นเก่านะฮะไว้สำหรับรับนางงาม
อ่า ใช่ ใช่
ทุกคนที่ได้รับรางวัล
ใช่
นะฮะถ้าพอจะนึกออกเป็นรถรุ่นนั้นนะครับ
ใช่ส่วนมากเขาใช้เขาใช้อิมพาล่าโชว์
แล้วก็ ฮะบางครั้งก็เป็นรถที่ในหลวงในหลวงเรานั่งเสด็จด้วยนะครับเป็นรถรุ่นเก่าและอเมริกันไฟกลม
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ อย่าง ผมว่าลักษณะคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยคุณพอทราบเครื่องยนต์กี่ซีซี
เจ็ดพันซีซี
ฮะเจ็ดพันซีซีแปดสูบ
ครับ
นะครับเจ็ดพันซีซีแปดสูบ อ่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยประมาณสามกิโลสามกิโลเมตรต่อลิตร
อืม
ซึ่งสิ้นเปลืองพอสมควรนะครับ
สิ้นเปลืองพอสมควร
ฮะสิ้นเปลืองพอสมควร
เหมาะสำหรับคนที่มีคนที่มีรถอยู่แล้วประมาณสามสี่คัน
ครับ
แล้วก็สะสมอะไรอย่างเงี้ยใช้ทุกวันคงไม่ไหวอะ
คือ คือเป็นรถคันที่สองก็ไม่ไหว
ไม่ไหวนะ
ผมคิดว่าเป็นรถคันที่สองก็ไม่ไหวนะฮะ
เออ
คันแรกเสียเจอคันนี้เป็นคันที่สองเนี่ย
โอ้ไม่ไหว
ก็เสียหนักยิ่งกว่าคันแรกอีก
แต่น้ำมันพันหนึ่งนี่บนสะพานหินได้รอบเดียวเองมั้ง
นะคงจะต้องเป็นรถคันที่สามหรือคันที่สี่
อ่ะ
ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะว่าคันแรกเสียก็มีคันที่สองใช้ ฮะคันที่สองใช้งานไม่สะดวกถึงจะหยิบคันนี้ใช้
ฮะ ฮะ
อ่าแต่ถ้าคันแรกเสียคันนี้เป็นคันที่สองเสียหนักกว่าเดิมอีก <laughs> เสียค่าน้ำมันหนักกว่าเดิม
อ่า
นะครับ แล้วในส่วนตัวรถเนี่ยในส่วนผมว่า เสน่ห์ของมันเนี่ยน่าจะอยู่ตรงลักษณะซุ้มล้อตรงนี้
เนี่ยเนี่ยเส้นเส้นสายมันเนี่ยเส้นเนี้ยโอ้โหเส้นนี้สวยมาก
นะฮะเส้นพวกนี้นะครับ นะครับ ลักษณะคือเส้นเส้นสายพวกนี้เป็นผมว่าเป็นเสน่ห์ของรถเลยนะฮะ
นะ
คันนี้เนี่ยเป็นคันที่ เดิมๆจริงไม่ได้ดัดแปลง
ครับ
เพราะลักษณะจากเส้นคิ้วโครเมียมไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้ ลินคอล์นเนี่ยพวกนี้ มีอยู่ครบ
ฮะ
นะครับมีอยู่ครบนะฮะ แม้กระทั่ง
คงคงคงไม่เอามาใส่สปอยเลอร์สปอยเลอร์เลยนะ
คงคงไม่นะฮะคงคงคงไม่
คงไม่ไม่นะแนวนี้คงแนวนี้ไม่ใส่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่แล้วฮะนั่นเป็นพวกฮอนด้านะครับนั่นใส่สปอยเลอร์นะฮะ แล้วก็คันนี้ยังติดขนแมวมาจากอเมริกาเลยนะครับมีขนแมวติดมาด้วย รถนำเข้ามานะฮะ คือคือผมให้ผู้ชมดูว่าอย่างเนี้ยคือโลโก้ที่เขียนว่า Mark ทรี ชื่อรุ่น นะครับตัวนี้เป็นโลโก้เขียนว่า Mark ทรี นะครับ
หายากครับ คันนี้
ฮะแล้วเดี๋ยว เราจะให้คุณผู้ชมไปดูว่า ภายในห้องเครื่องเนี่ย หน้าตาเป็นไงรถเก่าคงน่าอยากจะดูภายในห้องเครื่อง
อ่า อ่า
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องว่า ลินคอล์นคันนี้ห้องเครื่องแปดสูบหน้าตาเป็นไงนะครับคุณอู
ครับ
ครับ
Walk inside the club, I need V I P pronto. And I rain in my area, niggas bring pain in my area. Ain't no one scarier, niggas stay robbing and killing and dealing and stealing for real. Your body get buried here, running and gunning and slipping that clip with my pistol. You aiming at me, so I bust at your sister. Niggas stay dodging and faking and flashing, but don't I be flowing? You niggas can't lie. Money get rocking.